เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าณเวลานี้ตอนนี้ใครกันที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ มีคน คิดถึงคุณเนี่ย เยอะมากเลยนะ ทั้งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว คนอายุน้อยกว่า เพื่อนที่คุณบล็อกไปแล้วคนต่างชาติคนที่ไม่ชอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะให้คุณทำบุญให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนอยากจะให้คุณเนี่ย ทำบุญให้เขานะ ธุรกิจการงานของคุณน่ะมันก็จะ ดำเนินไปด้วยความ ราบรื่น แต่ดูจากไพ่ชุดนี้แล้วเนี่ย เอ๋มองว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ย เหมือนเขามีเรื่องด่วนอยากจะติดต่อคุณนะ คนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ยเขามีเรื่องด่วนอยากจะติดต่อคุณน่ะ เป็นอันนี้คือเพื่อนนะมีเพื่อนคุณคนหนึ่งอ่ะที่ว่าคุณอ่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์เขาไปอ่ะ มีเพื่อนคุณคนหนึ่งที่ คุณอ่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์เขาไปอ่ะอยากจะติดต่อคุณ เนี่ยอันนี้คือเป็นเพื่อนที่ว่าบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปแล้วอ่ะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนอยากให้คุณอ่ะทำบุญให้ มีคนอายุน้อยกว่าที่ว่าเขากำลังเผชิญปัญหาหนักทางด้านธุรกิจแล้วเขาอยากให้คุณเนี่ยเข้ามาช่วยหรือแบ่งปันความทุกข์ มีคนต่างชาติมีคนที่เขาไม่ชอบคุณน่ะนึกถึงคุณด้วยนะ มีคนอายุน้อยกว่านึกถึงคุณ โอ้นี่ชัดเลย The Moon ก็เป็นคนที่คุณไม่ชอบอ่ะแล้วก็บล็อกเขาไปอ่ะเขาพลังงานเขาแย่มากอ่ะแบบว่า เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนเขารักและปกป้องคุณมากเนี่ยเหมือนเขามีความรักมาให้มีดอกไม้มาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรักและปกป้องคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ว่า คุณจะรู้ตัวหรือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่กำลังคิดถึงคุณมากที่สุดในเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคนที่กำลังคิดถึงคุณมากที่สุดในเวลาเนี้ยตอนเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นดวงวิญญาณของแม่ที่เสียชีวิตดวงวิญญาณของคนที่เนี่ยมันเป็น10ถ้วยอ่ะดวงวิญญาณของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คนที่กำลังคิดถึงคุณมากที่สุดในตอนเนี้ยเป็นดวงวิญญาณที่รักคุณมากอาจจะเป็นดวงวิญญาณของญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วดวงวิญญาณของคนที่เขารักคุณมากอ่ะดวงวิญญาณของเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วดวงวิญญาณของญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วเขารักและก็คิดถึงคุณมากๆมีคนอายุน้อยกว่าอยากจะคุยกับคุณมันมีเพื่อนคนหนึ่งอะที่ว่าคุณอะบล็อกไปแล้วคนคนนี้เป็นเดอะมูนนินทาอิจฉาริษยากันแกล้ง มีเพื่อนคนหนึ่งที่คุณอะตัวคุณอะบล็อกเฟซบุ๊กเนี่ยมันเป็นสองดาบคือคุณอะบล็อกเฟซบุ๊กเขาไปแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งอะคุณบล็อกเฟซบุ๊กเขาไปแล้วคุณแบบกูไม่อยากยุ่งกับมึงอะกูเกลียดมึงอะ คนคนนี้เขาอยากจะติดต่อคุณมากแต่คุณอะบล็อกเฟซเขา เนี่ยอันนี้คือเพื่อนที่คุณบล็อกเฟซแล้วมันเป็น The Moon พลังงานมันเป็นแบบ dark มากอะ The Moon ก็คือแบบอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายกลั่นแกล้งคนคนนี้เป็นคนที่คุณนี่เกลียดมากเลยนะแล้วคุณก็บล็อกเขาไปแล้วแต่อันเนี้ยเอ๋ไม่รู้ว่า มันยังไงอะมันเป็นคนต่างชาติที่อยากจะโทรคุยกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันชาวราศีมังกรก็ได้หนักไปว่าเป็นคนมีตังค์ มีคนต่างชาติ รวยมากด้วยมีคนต่างชาติที่ฐานะร่ำรวยเขาอยากจะโทรคุยกับคุณนะ แล้วก็มีคนที่อยากจะแก้แค้นคุณ คนคนนี้เป็นผู้หญิง แล้วคนคนนี้เขาวางแผนเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแอนโดรเมดาโดนจับมัดแล้วก็มีโพธิอุสเนี่ยมาช่วยแล้วก็อันนี้เป็น อสูรไฮดราเพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายๆกับว่า คนที่คิดถึงคุณเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มอ่ะก็คือคนที่รักคุณมากกับคนที่แบบเนี่ยวางแผนจะแกล้งคุณ เป็นนักฆ่าผู้หญิง มอมเหล้า พอเมาก็ตัดคอพอทหารเมาก็ตัดคอเลยเหมือนกับว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณในตอนนี้มีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ยเป็นเทวดา เนี่ยมีเป็นเทวดาที่รักและเป็นห่วงคุณมากเพราะว่ามีคนที่คิดร้ายอยากจะกลั่นแกล้งรังแกคุณ มีคนคิดร้ายอยากจะกลั่นแกล้งรังแกคุณเนี่ยเหมือนคุณน่ะจะโดนแกล้งแล้วก็มีวีรบุรุษมาช่วย มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งคุณน่ะแต่ว่ามันมีสิ่งมันเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะว่าตอนนี้มันมีคนน่ะวางแผนจะกลั่นแกล้งคุณแต่คุณอย่าเป็นห่วงไปเลยเพราะว่าคือท่านน่ะจะให้การปกป้องคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การปกป้องคุณเพราะว่าเนี่ยมันเป็น10ถ้วยเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้การปกป้องคุ้มครองคุณอย่างเต็มที่เพราะว่า คุณเป็นที่รักท่านรักคุณมากคนที่คิดร้ายคุณแบบอยากจะแกล้งคุณน่ะมี แล้วคนคนนี้เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่คิดร้ายคุณ คนที่อยากจะเจอคุณน่ะมีนะเนี่ยเป็นคนต่างเนี่ยอันเนี้ยเป็นเหมือนก็มีคนคิดร้ายคุณมีคนต่างชาติอยากจะเจอคุณอันนี้คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่คุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปเขาต้องการจะคุยกับคุณมาก แล้วก็มีคนที่อายุน้อยกว่าที่ว่ากำลังเผชิญปัญหาในชีวิตเขาอยากได้กำลังใจอยากได้ เหมือนเขาแบบต้องการ คำปรึกษาดีๆจากคุณน่ะ โอ้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีรับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอกจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ